สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ บ้านสวนไร่นาธารทิพย์นะครับกสิพาพี่น้องมาเฮ็ด ฮอร์โมนนมสดนะครับ เป็นสูตรที่ เฮ็ดแล้วสามารถใช้ได้เลยนะครับบ่ต้องผ่านการหมักนะครับ ส่วนประกอบกับสิมีนะครับ เป็นนมจืดนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะใส่เป็น เอ็ม ร้อยนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยครับก็สิมีวิตามินหลายชนิดนะครับ ที่สีไปให้สารอาหารกับ พืชผักของเขานะครับ เครื่องดื่มชูกำลังก็สิมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ก็จะเป็น นี่นะครับ ผงชูรสนะครับ ในการ ผสมนะครับ ก็จะใช้นี่ครับใส่เป็น นมจืดนะครับ ใส่เป็นนมจืดนะครับพี่น้อง หนึ่งกล่องนะครับ เป็นนมจืดหนึ่งกล่องนะครับเขาก็สินำมาเท ผสมนะครับ ใส่ในขวดน้ำเปล่านะครับ ใส่เข้าไปเลยครับพี่น้องหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ ผมมีใส่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ หนึ่งฝานะครับ ผสมเข้าไปเลยครับ แล้วก็ สิใส่เป็น ผงชูรสนะครับพี่น้อง ผงชูรส ประมาณ หนึ่งส่วนนะครับหนึ่งส่วนของสี่ส่วนของช้อนแกงนะครับทำนี่ครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นนะครับเข้ากับปิดฝานะครับ ปิดฝาดีๆแล้วก็ทำการเขย่านะครับ เขย่าให้เพื่อให้ ส่วนผสมนะครับ เข้ากันให้ผงชูรสละลายนะครับ เสร็จแล้วสามารถนำไปใส่ได้เลยนะครับพี่น้อง การใส่นะครับเขาจะใส่ฮอร์โมนนมสดนี่นะครับ สองซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ การฉีดพ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น พืชผักนะครับ เป็นผัก ที่เขากินใบนะครับ แล้วก็ดอกไม้นะครับ การพ่นนะครับ ผมแนะนำให้พ่นช่วงเช้านะครับก่อนที่ปากใบของพืชจะเปิดนะครับ การฉีดพ่นนะครับ พี่น้องการฉีดพ่นสัปดาห์ละสองครั้งหรือ สามมื้อฉีดทีนึงนะครับสามวันฉีดทีนึงนะครับจะให้ผลดีนะครับถ้าเขาใส่บ่เหมือนนะครับเขาก็สามารถ นำไปแช่ตู้เย็นหรืออุณหภูมิปกติได้นะครับ สามารถใส่ได้หลายครั้งนะครับ ถ้าใส่บ่เหมือนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ สวัสดีครับ